บอยปวดท้องเขารู้สึกไม่ดี เขาก็เลยมาที่โรงบาลและกลายเป็นว่าเมื่อคืนบอยผ่าตัดครับนั่งก่อนนั่งก่อน เรามาเป็นกำลังใจเรามาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้พี่บอยรีวิวของนะครับ สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เรารวมกันทั้งทีม เดี๋ยวลูกมีขยับหน้าเพราะว่าวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์เรามาเป็นกำลังใจเรามาสนับสนุนเป็นกำลังใจให้พี่บอยรีวิวของนะครับเพราะว่าเมื่อวานเราทำงานอยู่บอยปวดท้องเขารู้สึกไม่ดีเขาก็เลยมาที่โรงบาลและกลายเป็นว่าเมื่อคืนบอยผ่าตัด ฉะนั้นเช้านี้ทางทีมเรารวมกันเพื่อมาเยี่ยมบอยเป็นกำลังใจหายไวๆนะครับพี่บอย ก็นั่นแหละแต่ว่าเราก็แกล้งด้วย อะไรเธออะไรเธอ
มันใช่เรื่องไหม
ใช่ใช่ใช่
จะบอกว่าการแกล้งของเราในวันนี้คือเพราะเราสนิทกันจริงๆนะ ก็ ดูเอาว่าแนะนำว่าอย่าไปทำตามหรือว่าถ้าเกิดคุณมีเพื่อนที่สนิทคุณอยากจะทำอะไรก็ได้
ใช่แต่
ใครเป็นคนคิดอยากรู้มากใครเป็น
เดี๋ยวก่อน ใครคิด
ใครคิด
มันเป็นไอเดียเนทว่าทางทีมเรามาเยี่ยมบอยคือเป็นกำลังใจแค่นั้นอันนั้นดีแล้วเมื่อวานเรากินข้าวเที่ยงรวมกันทั้งทีมแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยเราจะสั่งอะไรเอามาให้พี่บอยเอาลูกบอลไหมเอาดอกไม้ไหมแล้ว ใครบอกผมจำไม่ได้เพียวเหรอ
เพียว
เขาบอกว่าต้องเอาดอกรี
เพียวคือคนที่ไม่อยู่เพียวก็เลยเป็นคนที่โดนถูกไหม
ไม่คือตอนแรกอะเนทจะเอาลูกโป่งแต่ว่าถ้าลูกโป่งอะมันอยู่ในโรงบาลมันไม่น่าจะโอเค
ทำไมไม่คิดแบบว่ากระเช้าผลไม้หรือว่ากระเช้าดอกไม้
ก็คือนายรบกวนเปิดข้างหลังให้ทุกคนเห็นว่าเราเอาดอกไม้อะไรบ้างเพื่อพี่บอย
ดอกไม้ของเรา
เนี่ยทำไมไม่แบบของเขาเนี่ยเขาซื้อแบบผลไม้
อันนี้ดีอันนี้ดีแต่ ดูของขวัญจากทีมเรา
เปิดมาแล้ว
มันดี
เดี๋ยวรอนะ รอใครเข้าโรงบาลได้
มีดอกดาวเรืองแบบรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองไงมีดอกดาวเรืองเจริญ
แล้วทุกคนได้กินไหมมันหอมมาก
ตอนแรกไอ้นายมันจะโกนหัวใส่ผ้าเหลืองแล้วด้วยนะ
อีกอย่างหนึ่งทุกคนดูดีๆทุกคนใส่ชุดดำก็คือ
ใส่นะ
เดี๋ยวเน็ตไม่ใส่ดำเพราะว่าอันนี้สำคัญมากวิธีที่เราจะแกล้งคือเน็ตกับหมีจะเดินเข้าไปก่อนสำรวจพื้นที่ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเราจะเข้าได้อะไรยังไงแล้วผมจะว่าเฮ้ย บอยผมลืมของขวัญในรถ แล้วผมจะเดินออกมาเจอทีมแล้วเราจะเดินเข้าไปทุกคนเราจะถือดอกไม้และเราจะแบกเหมือนคนดำ
แล้ว
โอเค
เหมือนชอบเลยคนนี้
ก็นี่แหละเราบอยมาผ่าตัดไม่สบายเราอยากให้เขายิ้มวันนี้ก็เลยเราจัดให้สนับสนุน
จะได้หายเร็วๆจะได้หายเร็วๆหัวเราะ
มันจะไม่ happy ก็ต้องอีเนี่ยนั่นแหละ
ไม่ดอกไม้มันสวย
ด้วยนะมีชื่อพี่บอย
ใช่
นี่ดูคนไม่เตรียมพร้อมดู
ไม่อันนั้นของเนท ดูอันนี้คือโคตรสวยเลย จริง
จะบอกว่าปกติอะที่จริงชื่อเขาจะไม่ได้สกรีนชื่อตัวเองกันเขาจะสกรีนชื่อคนที่ให้
โอ้เหรอ
อันนี้ของเรามอบให้พี่บอยไง
เออเรามอบ
นี่คนต้น
นี่
เพียวคือคนต้นคิดใช่ไหม
ฮะ
เพียวคือคนต้นคิดใช่ไหม
ดอกรี
ใช่ไหม
ใครคิดดอกรีเมื่อวาน
ที่พวงหลีด
พวงหลีด
นี่ เห็นไหม
สาบานสาบานที่บ้านไฟไหม้สาบานที่บ้านไฟไหม้
อ่ะจริง
ทุกคนชี้ไปที่นายหมดแล้ว
ๆอ่าฮะ
ทุกคนบอกว่าเพียว
จริงๆเอาพูดนะ ผมคิดว่ากอล์ฟคือคนที่คิด แต่เพียวคือคนที่แนะนำ
ก็เน็ตกดแล้วพี่บอกเอาแบบไหนเอาแบบไหน
เอาอันนี้นี่ความจริงเลยนะ คือผมอะบอกว่าเนทบอกว่าเอาลูกโป่งเอาดอกไม้ผมก็เลยบอกเฮ้ยถ้าเอาดอกไม้งั้นผมเอาดอกหน้าวัว แต่นายบอกว่า
เอาดอก
พี่พวงหลีดเลยใหญ่ๆพวงหลีด
โอเค เดี๋ยว ทุกคนก็เข้าใจแล้วทีมเราสนิทกัน อันนี้เราเล่นกัน แต่สำหรับใครที่ถือ เราขอโทษล่วงหน้า ถ้าคุณไม่ชอบที่เราทำอย่างนี้ แต่ทีมเราสนิทกันและทุกคนก็โอเค
มันสนิทกันแหละครับใครไม่สนิทไปทำอย่างนี้
อ่าฮะ โอเค ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และอย่าลืมไปติดตามช่อง Boy Review ของเพราะช่วงนี้เขาไม่สบายและเขาต้องหายไวๆ กดไลค์กดติดตามนะป่ะ เนทกับมีเข้ามาแล้ว เรามาดูสถานการณ์ก่อน ถ่ายในมือถือนะ นี่นี่นี่ลูกมีคำทำไม คือตอนนี้ บอยไปห้องน้ำแล้วมีคำทำไม
อยากจะคิดว่ามันจะเป็นยังไง
เพราะที่เราทำมันตลก บอยมาแล้วเขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็น เขายังไม่เห็น ฮัลโหล <laughs> นี่เราเอาของขวัญมาให้ พักนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่มันแบกลง ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนคิด ใครคิด
กอล์ฟแน่
ให้ชี้อีกทีว่าใครคิด
สองคนเนี่ย
น้องรักพี่บอยหนุนคิด
ไม่ใช่เอ็มหรอ
โน่
เร็ว โอ้ใส่สูตรมานึกว่าจะเอาสูตรอะไรมาให้
เรามาเยี่ยมเราเป็นกำลังใจให้พี่บอย ในผมทีมในกูก็ดอกไม้และนี่คืออันแรกผมก็เลยสั่งและพอสั่งแล้วเขาว่าไม่ใช่
ดีใจจะเสีย
ผ่านไปไม่ถึงวันเลยตัวบวมแล้ว
ยัง
ไม่แต่จริงๆเรามาเป็นกำลังใจให้บอย หายไวๆ
จริงๆนะ พิมพ์ข้อความในกลุ่มก็พอ ไม่ต้องมา
แม่พี่บอยมาแล้วให้เขาดู โอ้เฮ้ยภาพนี้ทุกคน นี่บรรยากาศในห้องทุกอย่างโอเค คือบอยโอเคผ่าตัดสำเร็จเมื่อคืนแล้วก็ทุกอย่างโอเคแล้ว
ดูไอ้พวกนี้มาแย่งของกิน เอ็มดีตัวนี้
ก็คือทุกคนบอยโอเคเขาก็จะหายเร็วถ้าเกิดว่าทุกคนไปติดตามช่องรีวิวของเขาจะได้หายเร็วๆแต่บอยมีอะไรจะฝากแฟนคลับอะไรไหม
อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวของนะครับ
ตรงนี้เลย โอเคทุกคน bye bye พี่บอย bye bye เดี๋ยวเราเอานี้กลับด้วยไม่ต้องคิดไม่ต้องใส่ใจมัน
ใช่เดี๋ยวไว้ที่สตู
อะไร
เอาไว้ที่สตู
ได้ เรียบร้อยแล้วสำหรับการแกล้งพี่บอยของวันนี้นะครับก็สนุกสนุกไม่จริงจังอะไรมากถ้าใครไม่ชอบที่เราทำอย่างนี้ขอโทษล่วงหน้านะครับแต่ก็เราสนิทกับบอยเขาโอเคทุกอย่างดีและขอให้พี่บอยรีวิวของหายไวๆนะครับแต่สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ